Sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
โอเคครับ ก็สวัสดีกันนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Anime Dungeon Fighter นะครับ ก็เราก็ห่างหายจาก map นี้ไปนานแสนนานมากเลยครับ ก็จากที่คนเล่น map นี้ประมาณ ห้าร้อยถึงพัน คนใช่ไหมครับ ตอนนี้คนเล่น map นี้ อยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าแล้วครับ นี่ ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากครับ จากเมื่อก่อนที่คนเล่นประมาณ ห้าพัน ไม่ใช่ ห้าพัน สิ ห้าร้อย หนึ่งพัน ครับ ก็แบบนี้ได้ทำการแบบกลับมาทำใหม่แบบว่าผมได้คุยกับทางผู้พัฒนาก็แบบ ให้คนมาจ้างมาโปรโมทก็คนเล่นตอนนี้ก็เยอะขึ้นมากแบบทวีคูณขึ้นไปสิบคูณสิบเลยครับ ก็ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ top หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ นี่ โอเค ก็อย่างที่ผ่านห่างหายกันไปนานของแบบนี้ที่อัปเดตมาก็ เราจะมาสรุปอัปเดตที่แบบว่าไม่ค่อยเยอะมากครับ แต่ว่าเราอัปเดตรอบหน้าที่แบบเป็นอัปเดตที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็ อย่างแรกที่ผมไปสรุปอัปเดตมาที่แบบคร่าวๆเลยนะเลยนะครับ ก็อย่างแรกก็จะเป็นที่ของ season pass นี่ season pass ก็ season pass ก็จะหมด เวลา แปดโมงวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะครับ ก็ รอจับจอง Battle Pass อันใหม่ได้เลยครับ ว่ามันจะเป็นอะไรก็ สำหรับใครที่ถามผมว่าพี่ครับ Battle Pass มันดีไหมก็ตอนนี้ถือว่าดีครับแบบแอบดีเลยครับแบบดีมากๆเลยครับ โอเค โอเค อย่างที่สองที่เป็น signature ของคลิปนี้เลยนะครับ ก็ เป็น signature จริงๆแบบว่า อืม โอเค เดี๋ยวเราเก็บข้อนี้ไปข้อท้ายดีกว่า โอเค โอเค ไปอย่างที่สามครับ เพิ่มฟังก์ชันสำหรับการผสมอาวุธเป็นหนึ่งดาวครับ ก็ตอนนี้ผมยังไม่เห็นเลยครับว่ามัน มันตีบวกยังไง ก็ผมยังหาไม่เจอครับว่ามันตีบวกยังไง แต่ นี่ทุกคนมานี่ครับ มาที่หน้าด่าน ของโลกหนึ่ง เราสามารถเอาเงินอะมาสุ่มได้ อย่างเช่น คุณลงด่าน ด่านหนึ่งไม่ไหว ไม่มีอาวุธ นี่ นี่ตรงนี้นะครับ สามารถมาสุ่มได้ สามารถสุ่มได้ของแต่ละแมปด้านหน้าด่านนี่ เป็นของ Legendary นะครับ ก็มีทุกด่านนะครับของโลกหนึ่ง ตอนนี้โลกสองก็แอดมินน่าจะรออัปเดตหน้าครับ นี่ ของแต่ละอย่างของคราฟของอะไรเยอะแยะเลยครับ ก็ย้ายจุด เอ็ม วี ซี ครับ อ่ะ อย่างที่สี่ครับที่ผู้เล่นคนไทยสนมาก แบบว่า บอกเลยครับว่ามันเป็นยังไงคือแบบว่า ความยากของแบบนี้ หรือแบบว่า ยาก แบบยากอะเข้าใจไหมแบบว่ายากแบบอ่ะอย่างผู้เล่นคนนี้ครับเขาบอกว่า help ที่แปลว่าแบบช่วยด้วยแบบว่าแบบยากใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เขาน่าจะไม่รู้ครับว่าอัปเดตใหม่แบบว่าเขาปรับความยากของ เกมนี้ครับ ว่ามันแบบ จากที่เราลงดันยากๆมอนตีแรงตอนนี้มันแบบว่าง่ายขึ้นอะไรที่แบบ เยอะขึ้นเลยครับโอเค ก็อัปเดตอย่างต่อไปก็จะเป็นนี่ครับนี่รับฉายานี่ตอนนี้ผมก็มีรับนี่ฉายาด้านบนหัว โอเค แล้วก็ อัปเดตข้อต่อไปคือ นี่ครับ คุณเห็นช่องอาวุธไหมครับก็มันมีให้ใส่อาวุธว่าเราใช้เป็น ปืนดาบหมัดหรืออะไรนี่ครับแล้วก็ช่องที่สองจากที่แบบถืออาวุธสองชิ้นมันก็จะเปลี่ยนเป็นฟู้ดที่แปลว่าผลไม้ครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูโลกสองครับว่าโลกสองมันมีอะไรเพิ่มเติมไหมโอเคแล้วก็ไปโลกสองกันเลยเมื่อกี้ผู้เล่นใหม่ก็ผมไม่ได้ช่วยเขาก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าเขาดูคลิปนี้ก็ผมมาทำคลิปก็ขอโทษจริงๆนะครับที่ไม่ได้ช่วยเขาโอเค ต่อไปแล้วก็ไปดูข้อถัดไปที่ ถือว่าเป็นอะไรที่ ดีขึ้นของแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบผลไม้นะครับ นี่เห็นไหมครับ fruit summon ครับก็ผลก็จะมีผลอะไรบ้างมีผลอะไรเนะนั่นเป็นผลทรายปะ ไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้อันนี้เดี๋ยวผมขอไปส่องแป๊บนึงนะผมสุ่มไว้คร่าวๆไว้อยู่ ก็เป็นผล sand ผลทรายครับนี่ผลทราย โอเคผมขอปิดไว้ก่อนเพราะผมไม่อยากได้ต่อไปก็เป็นผลไอซ์โอเคต่อไปเป็นผลจิ้งจอกต่อไปเป็นผลแสงต่อไปก็เป็นผลเลิมครับก็อันท้ายก็ เป็นผลพระครับโอเคผลพระก็นี่เขามี spoil ให้ดูครับของแบบนี้ก็นี่ สามารถเข้าจอย Discord ของแบบนี้ได้นะครับ นี่เป็นผลพระประมาณนี้นี่ก็เป็นผลแสง สำหรับใครที่ผมใครที่อยากให้ผมแบบรีวิวผลปีศาจต่างๆแบบไหนก็รีวิวมาได้ครับว่าอยากใช้ผลไหนก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับก็ โอเค คลิปนี้เรามาทำอะไรดี โอเคผมรู้ว่าเรามาจะทำอะไรดี ก็เดี๋ยวเราจะสุ่มให้ได้ผลพระเลยนะว่า หมื่นแปดพันเพชรเราจะได้ผลพระไหมโอเคเราไปเล่น โอเคครับคนดู ไอ้เหี้ยผมเพิ่งเห็นมันสุ่มทีละสามร้อย แล้วประเด็นว่า สามร้อยสิบทีก็สามพัน เพชรสองหมื่นผมหายไปกับตาทุกคนดู เพชรสองพันผมหายไปกับตา โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราได้ผล love มาหนึ่งผล โอเค นี่ผล love ก็ผมใจหายนะครับว่าอยู่เพชรผมหมดเลย ก็สำหรับอัปเดตนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ เพิ่มเติมก็น่าจะมี signature ก็น่าจะเป็นแบบพวก ผลไม้อะไรพวกนี้ครับคนดู ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ก็ผมจะรอลงคลิปอัปเดตหน้าหรือใครที่อยากให้รีวิวผลปีศาจไหนเอ้ยไม่ใช่ผลปีศาจใครอยากให้ผมรีวิว fruit หรือแบบผลไม้อันไหนก็สามารถรีวิวใต้คอมเมนต์กันได้ครับ ก็ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ